ด้วยตัวเอง แล้วมันก็แบบด้วยความที่เราชอบทำอาหาร พอใครทำอะไรมันก็จะมีคำถามว่าเอ้ยอันนี้อันเป็นยังไง มันก็จะสนุกไปในตัว
มันได้ skill
ไปเล่าให้สามีฟังบ้างไหมพอพูดมี
ยังไม่ได้ดิฉันยังไม่ได้จับโทรศัพท์เลยวันนี้ <laughs> ยังไม่ได้คุยกัน
แต่จริงๆว่าพอถ้าจบ ซีซั่นนี้เราสามารถ
โอเคต่อค่ะ
แต่เขารวบ อีกไหมคะ
ถึงนะ
ไม่งั้นถามเรื่องงานแต่งเลยจะเป็นไงบ้าง ตำนานสาม
ไม่อยากรู้หรอกเรื่องเนี้ย
ไวแล้วไวแล้วไวแล้ว
เอาเรื่อง
ไวแล้ว
ฉัน
คนอ่ะ
ไวแล้ว
ก็รับจ้างไป entertain ตามงานแต่งได้
เออ มันรวมแก๊งกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกไง
คือเราไม่ได้ตั้งใจจะไปทำอะไร ขนาดนั้น
อ่า
ก็คือตั้งใจจะไปแสดงความยินดีกับแม่แอนเฉยๆ แต่ว่าพอไปถึงปุ๊บเราก็เจออ้าวคนนู้นคนนั้นคนนี้ มันก็รวมดาวเด่นใช่
จริงๆเรารู้ไหมว่ายายกับพี่ป๊อกไป
ไม่รู้อะไรเลย
เอาไปเซอร์ไพรส์หน้างาน
ก็คืออ้าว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 
ตกใจไหมตกใจไหมหรือว่า
ตกใจหมดหันไปอ้าวอ้าวสุดนี่คืออ้าวแพทอย่างงี้
เพราะว่าอาจจะเอาเจอป๊อกพี่ป๊อกกับยายก่อนเป็นไงบ้างพออ้าวปุ๊บ
เราจะบอกว่าอุ๊ยดีใจมีพวกสักพักหนึ่งเอ็มตามใจตุ๊ดอ้า
มีพวก อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคาริสาเอ้ยมีแต่คนแบบตัวเด็ดๆทั้งนั้น
เพราะนอกจากเราสามคนเป็นตำนานแล้วน้องใหม่คือแพทกับคาริสาก็คือ
เขาก็พอเขา secret มาปุ๊บเขาก็เปิดตัวเลยนะอีฉันกับพี่ป๊อกก็ต้องถอยนิดนึง
เออ
เขามี for after เขามี before
นะแล้วก็เจอกันตามที่เที่ยวเพื่อนของเพื่อนเราก็คือจะต้องดึงตัวฉันกลับ
แต่ในคลิปบอกว่าตี 3แล้วไปไหนต่อ
ไปบ้านคุณคาริสา
ถาม
ชมนิดนึงแวะไปแป๊บเดียว
แป๊บเดียวกี่โมงคะสว่างไหมคะ
ไม่รู้จำไม่ได้
เอมมี่รู้สึกไงว่ามันมีภาพจำของเราที่อยู่บนเวทีไป scratch แผ่นแล้วแพทไปยืน ตรงบันไดแหกแข้งแหกขา
คือจริงๆทุกอย่างที่อยู่ในเกิดขึ้นในงานไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นคลิปต่างๆ
ไวรัลเหรอ
ไวรัลไม่คิดเลยแต่ว่าพอฉันถ่ายทำไมมันมีแต่คลิปเราวะเราทำอะไรลงไปก็เราก็ไปมันเป็นงานปิดอะเนาะเราก็ไปแสดงความยินดีกับแม่แอนเราก็แบบเขาคบกันมา26 ปีเราก็ต้อง ดีใจกับเขา
อ๋อแสดงความยินดีอ่ะ
แสดงความยินดีกับเขาเราก็ต้องเต็มที่เราต้องให้แขกที่มาในงานเนี่ยเขาสนุกไปด้วย
งานปิดแต่ภาพเปิดนะคะ
ก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็จะได้เหมือนกับว่ามาร่วมแสดงความยินดีเขาด้วย
จริงๆหลายคนเลยถามว่าทั้ง5คนตอนนั้นไม่มีสติไหมหรือว่าตอนนั้นก็คือ
แต่พอดี ใครจะช่วยใครไม่ได้
เรามีสติทุกอย่างนะคะเราทำอะไรเราอยู่ในกรอบค่ะ
เพราะแก้วสตาร์บัคอยู่ในมืออันนี้กล้าพูดต่อหรือว่ากรอบที่เราตั้งไว้คืออะไรก่อน
กรอบมือถือ
กรอบเราอยู่ในกรอบ <laughs> ในกรอบมือถือเนาะ
ตอนที่เรากำลังขึ้นเวทีไปเราได้เงยหน้าไปข้างๆเวทีไหมที่สามีใส่สูทสี เทาให้กาเกีย
สามีนั่นคือร้องเพลงอยู่อีฉันก็เลยขึ้นไปแบบเปิดแผ่นให้แบบส่งเสริมไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะร้องไม่ดีเราต้องส่งเสริมให้สามีร้องเพลงดี
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างเขามีการแบบเฮ้ยลงมาเหอะเธอ
ไม่ดูเขาภูมิใจกับฉันอยู่นะ อ๋อเมียฉันเองอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
มัน
คิดไปเองไม่รู้
ดูทุกคลิปไหมคะ รีวิวพี่ซีดูคลิปไหมคะ
เขายืนอยู่ ไม่ เราจะไม่คุยกันเรื่องนี้เราก็คือแบบผ่านไป
อ่า
นี่จริงไหมคะที่นี่สุดไปไหมคะหรือว่าไง
ไม่ใช่ไม่รู้ก็เห็นแล้วก็แบบก็ตามนั้นเลยค่ะ
ไม่ไปปฏิเสธเหรอ
ไม่มีก็เราก็ตามนั้นเราก็ดูสถานที่ดูความเหมาะสม ดูว่าเราอยู่กับใครกับยังไงเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้
อ่า
ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ได้เราก็ต้องมีสามีมาเพื่อดูแลตัวเรา
ฝากไว้ให้ทุกคนได้คิดนะ
ให้ได้คิดนะคะ เราจะไปไหนเราจะต้องไปยังไงกับยังไงเราต้องคิดไปกับใครต้องมีคนดูแลเรา
อ่า
อย่างเช่นสามี
แต่ยืนยันว่าเราไปแสดงความยินดีในงานแต่งของแม่แอน
ใช่แล้วเราก็ดีใจกับเขาแบบมากๆแบบมาก
อ๋อใจเห็นจากคลิปแล้วใช่จัดไปหลายโชว์
ดีใจใช่ค่ะบอกถามเขาว่าอาทิตย์หน้าจะมีอีกไหมคะ
อ๋อเลี้ยงเหรอ
ให้ครบรอบหนึ่งอาทิตย์ครบรอบหนึ่งอาทิตย์
อ๋อมี after อีกเหรอ
พอขอพักก่อนจนถึงตอนนี้ยังไม่ฟื้นดี
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่มี่มอง
ถ่ายรูปค่ะอย่าเสิร์ฟค่ะ
โอเค
ตรงก่อน
ไม่ก็ดูเต็มที่มาก
ไวรัลมาก
โอ้โห
ไม่ได้ตั้งใจ
พี่มี่ถ่ายไป
อ่ะ
คุณเอมี่คุณเอมี่
รักของมากประโยคนี้ค่ะ
ไม่แบบเจอแต่ตัว secret ไง
หลายอันจำไม่ได้ด้วยรู้ปะ
เจอแต่ตัว secret ไงพี่มี่
สวยค่ะขออีกรอบนึงค่ะหนึ่งสอง
อ่ะพี่มี่ทางนี้นะ
คุณมิกคุณมิก
แต่ที่จะช่วยโผล่แทนศิลปินหน่อย
คุณมิกคุณมิก